สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA yahh Very วี ไอ พี คลิปนี้แอดก็มีข่าวที่เป็นกระแสในโลกออนไลน์เกี่ยวกับน้องลิซ่ามาเพื่อนได้รับชมกันอีกแล้วค่ะ และเช่นเคยหากใครชอบสไตล์การเล่าข่าวแบบแอดแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องกับเราไว้ได้เลย และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และคอมเมนต์ให้กำลังใจแอดและทีมงานด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ เรื่องราวมันเริ่มขึ้นที่ช่อง YouTube ของ ดี เจ เพชรจ้าได้ทำคอนเทนต์เปิดบ้านของ ดี เจ พี เค ที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีแต่เหล่าดาราคนดังในประเทศไทย รวมถึงบ้านของน้องลิซ่าอยู่ที่นั่นด้วยค่ะแต่เรื่องราวในคลิปกลับทำให้ผู้ชมคลิปส่วนหนึ่งรู้สึกไม่สบายใจเนื่องจากมีการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของน้องลิซ่าซึ่งก็คือข้อมูลที่อยู่ของน้องลิซ่าเผยแพร่ออกอากาศนั่นเองค่ะแม้ว่าในคลิปดังกล่าว ดี เจ พี เค ก็พยายามเลี่ยงที่จะไม่พูดถึงเรื่องที่ดินของน้องลิซ่าแล้วก็ตามแต่แฟนๆของช่อง ดี เจ เพชรจ้าเองและแฟนๆของน้องลิซ่าเองก็เห็นว่ามันไม่สมควรจึงได้คอมเมนต์และเสนอแนะทั้งใต้คลิป YouTube ของช่องเองและในแพลตฟอร์มสื่อออนไลน์ต่างๆเนื่องจากคนที่รักน้องลิซ่าทุกคนเป็นห่วงเรื่องความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยของน้องลิซ่าค่ะ ซึ่งในเวลาต่อมาดีเจเพชรจ้าก็รับทราบถึงกระแสตรงนี้แล้วและได้ออกมาขอโทษผ่านรายการทัวร์มาลงจากช่องโมโน ยี่สิบเก้า ซึ่งดีเจเพชรจ้าก็ออกมายอมรับเองเลยว่าตัวเองโดนทัวร์ลงเนื่องจากไปเปิดเผยเรื่องที่ดินของน้องลิซ่าแบล็คพิงค์โดยนางก็พูดว่าผมเองก็เป็นบลิงคนหนึ่งที่ตื่นเต้นที่ได้เห็นที่ที่น้องเคยไปถ่ายรูปลง ไอ จี ผมต้องขออภัยถ้าเกิดทำอะไรไม่ถูกใจ เอฟ ซี ด้วยนะครับผมจะใช้วิจารณญาณอีกเยอะเลยครับซึ่งซานิที่ทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะและกำลังจะสร้างบ้านอยู่ในหมู่บ้านนั้นเช่นกันก็ออกมารับประกันได้ว่าไม่ต้องห่วงมากเพราะหมู่บ้านค่อนข้างจะปลอดภัยมากๆเลยค่ะ อ่ะก็เอาเป็นว่าดราม่าเรื่องนี้จบลงแล้วนะคะแต่เรื่องการแสดงความคิดเห็นยังไม่จบค่ะเพราะเมื่อมีข่าวออกมาแต่ละคนก็อยากจะพิมพ์อยากจะเม้นอยากจะแสดงความคิดในสมองบางก็ว่าแฟนคลับเวอร์ไปใครก็เข้าไปไม่ได้หรอกอะไรก็แตะต้องไม่ได้เลยนะเป็นต้นซึ่งสำหรับแอดนะคะแอดก็มองว่าที่พูดว่าเรื่องของน้องลิซ่าอะไรก็แตะต้องไม่ได้มันก็ไม่เชิงเป็นแบบนั้นซะทีเดียวนะคะคืออย่าลืมว่าลิซ่าเป็นคนสาธารณะซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลกมีแฟนคลับอยู่ทั่วโลกทุกที่ทุกหย่อมย่าการที่มีคลิปออกมาเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยแบบนี้ในโลกออนไลน์และมีแฟนๆที่เอามาแปลเป็นภาษาต่างๆให้คนทั่วโลกได้เข้าใจได้ ซึ่งแฟนคลับมันก็มีหลายประเภท รักแบบปกติพอดีรักจริงหวังดีจริงมันก็มี แต่ที่แบบรักเกินเบอร์ crazy เกินไปตามติด stalker มันก็มี หรือที่เรียกว่าซาแซง ซึ่งซาแซงบางคนก็รวยมากด้วย บางคนถึงกับจองโรงแรมทั้งชั้นเพื่อให้ได้อยู่ใกล้ชิดกับศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบ ซึ่งบางคนก็อาจจะอ้างตัวว่าเป็นแฟนคลับก็ได้ แต่จริงๆแล้วเป็นแอนตี้ อันนี้ยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่ โดยก่อนหน้านี้น้องลิซ่าก็เคยถูกโดนขู่ว่าจะทำร้ายน้องมาแล้วนะคะ ดังนั้นข้อมูลเรื่องที่อยู่อาศัยจึงควรเก็บไว้เป็นความลับยิ่งกว่า เพราะถือว่าเป็นเรื่องค่อนข้างละเอียดอ่อนมากค่ะ อ่ะเอาง่ายๆนะ แค่พวกเราเองอ่ะบางทีไม่อยากให้ใครรู้เลยว่าบ้านเราอยู่ไหน ยิ่งคนแปลกหน้ามาถามว่าเออบ้านอยู่แถวไหนเหรอ คุณจะบอกไหม ถึงจะร่านแต่ก็ไม่ใจง่ายป่ะอ่ะหยอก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 คือเราก็ไม่บอกหรอกเอาจริงอ่ะถ้าหลอกก็ว่าไปอย่างอ่ะหยอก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 กลับมาเข้าเรื่องกันต่อค่ะ คือมันไม่ใช่เฉพาะแค่น้องลิซ่าเท่านั้นนะคะ แต่กับศิลปินทุกคนก็เช่นเดียวกัน ยิ่งเป็นตัวท็อปเบอร์ใหญ่ตัวเป้งของโลก ยิ่งต้องเก็บข้อมูลเรื่องส่วนตัวไว้เป็นความลับค่ะ จะว่าไปแล้วน้องลิซ่าของพวกเราก็สุดยอดไปเลยนะคะทำงานหนักมา หกเจ็ด ปี พอมีเงินจากการเป็นศิลปินเคป๊อปแล้ว น้องก็ซื้อบ้านให้ครอบครัวก่อนเลย แล้วปีที่แล้วก็เพิ่งจะซื้อบ้านย่านผู้ดีเก่าที่เกาหลีให้ตัวเองทั้งขยันทั้งเก่งทั้งรวยแถมกตัญญูมากๆเลยนะคะ พอมีเงินก็ซื้อบ้านให้พ่อกับแม่ก่อน แล้วค่อยซื้อให้ตัวเองต่อ ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ น่ารักแสนดีที่สุดเลยลิซ่ายา และนี่ก็เป็นข่าวในคลิปที่แอดมาฝากนะคะ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรแม้มาคุยกันได้เลย กับเรื่องที่อยู่อาศัยของศิลปินเนี่ย มันเป็นข้อมูลที่ควรจะเอามาพูดเล่นมาเปิดเผยกันไหมยังไงว่า และเมนมาชื่นชมความกตัญญูของน้องลิซ่ากันเยอะๆได้เลยใต้คลิปนี้สำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนขอให้เพื่อนๆสนุกกับการรับชมคลิปช่องของเราลิซ่ายา Very วี ไอ พี ถ้าชอบคลิปนี้แอดขอคนละไลค์นะคะ แล้วพวกเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า take care รักษาสุขภาพกันด้วยรักรักรักที่สุดเลย ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊าย บา ย
Low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.